ดวงชะตาชาวปีระกาประจำเดือน ท่ามกลางสายลมแห่งฤดูใบไม้ผลิที่กำลังพัดพาความเปลี่ยนแปลงมาสู่ชีวิตชาวปีระกาหรือปีงูใหญ่ กำลังเผชิญกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญเดือน จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายที่จะช่วยให้คุณได้พัฒนาตนเองในทุกๆด้านมาร่วมไขความลับของดวงดาวที่จะส่งผลต่อชีวิตของคุณในเดือนนี้กัน ภาพรวมดวงชะตา ดาวพฤหัสบดีที่โคจรมาอยู่ในตำแหน่ง ที่เอื้อประโยชน์ต่อชาวปีระกาในเดือนนี้ จะนำพาโชคลาภ และความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตของคุณในขณะเดียวกันดาวอังคาระที่กำลังโคจรเข้ามาในจุดสำคัญของดวงชะตาจะกระตุ้นให้คุณมีพลังและความมุ่งมั่นในการทำงานและการดำเนินชีวิตแต่ในทางกลับกันดาวเสาร์ที่กำลังสร้างมุมแง่ลบกับดวงชะตาของคุณอาจทำให้คุณรู้สึกกดดันและเหนื่อยล้าในบางช่วงเวลา เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการปรับตัวและการเรียนรู้ที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงชาวปีระกาจะได้พบกับโอกาสใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าในชีวิตแต่ในขณะเดียวกันคุณก็จะต้องเผชิญกับความท้าทายที่จะทดสอบความอดทนและความมุ่งมั่นของคุณ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวปีระกาจะพบกับความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจน โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ทำงานในสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การศึกษาหรือการบริการคุณจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถและศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่โครงการใหม่ๆที่คุณได้รับมอบหมาย จะเป็นโอกาสให้คุณได้แสดงฝีมือ และสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง ตัวอย่างเช่นสำหรับชาวปีระกาที่ทำงานในสายการสอนคุณอาจได้รับโอกาส ในการเป็นวิทยากรในงานสัมมนาสำคัญยอที่จะช่วยให้คุณได้แสดงความรู้และความเชี่ยวชาญของงอตนเองหรือสำหรับผู้ที่ทำงานในสายการตลาดคุณอาจได้รับมอบหมาย ให้ดูแลแคมเปญใหม่ ที่มีความสำคัญต่อบริษัท ซึ่งจะเป็นการเปิดโอกาสให้คุณได้แสดงความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการบริหารจัดการ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนคุณอาจพบกับความท้าทาย ในการทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้บังคับบัญชาอาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น แต่ด้วยความใจเย็นและการสื่อสารที่ชัดเจน คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างราบรื่น สำหรับชาวปีระกาที่กำลังมองหางานใหม่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัคร หรือเข้าสัมภาษณ์งาน โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนดาวพฤหัสบดีที่กำลังโคจรผ่านบ้านการงานของคุณจะช่วยเพิ่มโอกาสในการได้รับข้อเสนองานที่น่าสนใจ เรื่องราวของสมชายชาวปีระกาวัย สามสิบห้า ปีที่ทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาด ในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง เขาได้รับมอบหมายให้ดูแลแคมเปญใหม่ ที่มีความสำคัญต่อบริษัท ในช่วงแรกสมชายรู้สึกกดดัน และไม่มั่นใจในความสามารถของตนเองแต่เมื่อเขาได้เริ่มมทำงาน และวางแผนอย่างรอบคอบเขาก็สามารถนำเสนอแนวคิดที่สร้างสรรค์ และได้รับการยอมรับจากทีมงาน และผู้บริหารแคมเปญนี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก และสมชายได้รับคำชมเชยจากผู้บริหารระดับสูงซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานต่อไป ด้านการเงิน เดือนเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการวางแผนการเงิน และการลงทุนสำหรับชาวปีระกาดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้ามาในบ้านการเงินของคุณจะนำพาโชคลาภและความมั่งคั่งมาสู่ชีวิตของคุณคุณอาจได้รับรายได้เพิ่มเติมจากงานพิเศษ หรือโครงการที่คุณได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบกับโอกาสในการลงทุน ที่น่าสนใจแต่ควรศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือหุ้นระยะยาวอาจให้ผลตอบแทนที่ดีในอนาคตสำหรับชาวปีระกาที่มีธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายธุรกิจ หรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนคุณ ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นการซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ ดังนั้นการสำรองเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉินจึงเป็นสิ่งสำคัญ การวางแผนการเงินระยะยาวเป็นสิ่งที่ชาวปีระกาควรให้ความสำคัญในเดือนนี้การพบกับที่ปรึกษาทางการเงินหรือการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุน และการออมจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในอนาคต เรื่องราวของนิพาชาวปีระกาวัย สี่สิบสอง ปีที่ทำงาน เป็นพนักงานบัญชีในบริษัทแห่งหนึ่ง เธอได้รับโบนัสประจำปีในเดือนนี้และกำลังพิจารณาว่าจะนำเงินไปใช้อย่างไรแทนที่จะนำเงินไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเธอตัดสินใจนำเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนในกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงต่ำและอีกส่วนหนึ่งไปซื้อประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์การตัดสินใจนี้ช่วยให้เธอมีความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว และยังได้รับผลตอบแทนที่ดีจากการลงทุน ด้านความรัก สำหรับชาวปีระกาที่มีคู่ครองแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นดาวศุกร์ที่โคจรเข้ามาในบ้านความรักของคุณจะช่วยเพิ่มความโรแมนติก และความเข้าใจระหว่างคุณและคู่ครองการใช้เวลาร่วมกันในกิจกรรมที่ทั้งสองฝ่ายชื่นชอบเช่นการท่องเที่ยวการทำอาหารหรือการดูภาพยนตร์ จะช่วยสร้างความทรงจำที่ดีและเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่ง อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นระหว่างคุณและคู่ครองสาเหตุอาจมาจากความเครียด ในการทำงานหรือปัญหาทางการเงินการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจจะช่วยให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างราบรื่น สำหรับชาวปีระกาที่โสดเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจ และพบกับคนใหม่ๆ คุณอาจพบกับคนที่ถูกใจในงานสังคม หรือผ่านการแนะนำจากเพื่อนหรือครอบครัวอย่างไรก็ตามคุณควรใช้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่างช้าๆและไม่รีบร้อนในการตัดสินใจการเลือกคู่ครองที่มีความเข้าใจและเข้ากันได้กับคุณเป็นสิ่งสำคัญ เรื่องราวของวิชัยชาวปีระกาวัย ยี่สิบแปด ปีที่เพิ่งเลิกรากับแฟนสาวได้ไม่นานเขารู้สึกเศร้า และไม่อยากเปิดใจให้กับใครอีกแต่เมื่อเพื่อนชวนไปงานเลี้ยงงอสังสรรค์เขาได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง ที่มีความสนใจและงานอดิเรกคล้ายคลึงกับเขาทั้งสองคนเริ่มพูดคุยกันและรู้สึกถูกชะตากันวิชัยตัดสินใจเปิดใจ และใช้เวลาในการทำความรู้จักเธอมากขึ้นความสัมพันธ์ของทั้งสองค่อยๆพัฒนาขึ้นอย่างช้าๆแต่มั่นคง สุขภาพและความเป็นอยู่ ในเดือนนี้ชาวปีระกาควรให้ความสำคัญกับสุขภาพ และความเป็นอยู่ของตนเองดาวอังคารที่กำลังโคจรผ่านบ้านสุขภาพของคุณอาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าและเครียดได้ง่ายการดูแลสุขภาพทั้งกายและใจ จึงเป็นสิ่งสำคัญ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเช่นการเดินการวิ่งหรือการว่ายน้ำจะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดี และลดความเครียดได้นอกจากนี้การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการพักผ่อนอย่างเพียงพอก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม สำหรับชาวปีระกาที่มีปัญหาสุขภาพอยู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพบแพทย์ และตรวจสุขภาพประจำปีการดูแลสุขภาพตั้งแต่เนิ่นๆจะช่วยป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต การดูแลสุขภาพจิตก็เป็นสิ่งสำคัญ ไม่แพ้การดูแลสุขภาพกายการทำสมาธิการฝึกโยคะหรือการทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบจะช่วยให้คุณมีสุขภาพจิตที่ดีและมีความสุขในชีวิต เรื่องราวของสมศรีชาวปีระกาวัย ห้าสิบ ปีที่ทำงานหนักมาตลอดชีวิต เธอเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าและมีปัญหาสุขภาพเล็กๆน้อยๆ เช่นปวด หลังนอนไม่หลับและความดันโลหิตสูงเธอตัดสินใจเริ่มต้นดูแลสุขภาพของตนเองมากขึ้น โดยการออกกำลังกายเบาๆ เช่นการเดินและการทำโยคะรวม ถึงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหาร ให้มีประโยชน์มากขึ้น หลังจากทำเช่นนี้ได้สักระยะเธอรู้สึกสดชื่น และมีพลังงานมากขึ้นปัญหาสุขภาพเล็กๆน้อยๆก็เริ่มดีขึ้น ข้อแนะนำและการเตรียมตัว เพื่อให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีและมีความสุขสำหรับชาวปีระกามีข้อแนะนำดังนี้ หนึ่ง วางแผนการเงินอย่างรอบคอบ ก่อนตัดสินใจลงทุน หรือใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ ควรศึกษาข้อมูลและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญการวางแผนการเงินที่ดีจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงในอนาคต สอง สื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจ ในความสัมพันธ์ทั้งในที่ทำงาน และในชีวิตส่วนตัวการสื่อสารที่ชัดเจน และเปิดเผยจะช่วยลดความขัดแย้งและสร้างความเข้าใจที่ดี สาม ดูแลสุขภาพทั้งกายและใจ การออกกำลังกายการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการพักผ่อนอย่างเพียงพอจะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีและพร้อมรับมือกับความท้าทายต่างๆ สี่ เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณได้เรียนรู้และพัฒนาตนเอง ห้า ทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ การทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์ เช่นการวาดรูปการเขียน หรือการเล่นดนตรีจะช่วยให้คุณได้ผ่อนคลาย และแสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ของตนเอง สรุป เดือนเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวปีระกาการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และการเตรียมตัวให้พร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงจะช่วยให้คุณผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้อย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จในทุกๆ ด้าน ด้านการงานคุณจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถและศักยภาพของตนเอง ซึ่งจะนำไปสู่ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้านการเงิน คุณจะพบกับโอกาสในการลงทุน และการเพิ่มรายได้แต่ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยด้านความรักคุณจะได้เสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หรือเปิดใจรับความรักใหม่ๆด้วยความเข้าใจในดวงชะตาและการเตรียมตัวที่ดีชาวปีระกาจะสามารถใช้ชีวิต ในเดือนนี้ได้อย่างมีความสุข และประสบความสำเร็จในทุกๆ ด้าน